เฮ้ย โอ้โห ดูในที่สุดผมก็ได้ตัวนี้มาว่ะ แต่ละตัวไม่เท่ากันนะ ดูสังเกตดูนี่ไงตัวนี้ก็ได้มาแล้ว เฮ้ย นี่ไง โอ้โห Legendary ทุกคน สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Anime Defenders นะครับ มี map สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ เราจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมาแจกโค้ดให้กับทุกคนถึง สิบแปด โค้ดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ โค้ดทั้งหมดจะเป็นโค้ดที่เกี่ยวกับเพชรทั้งหมดด้วยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ ผมมีอยู่ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับ โอ้โห อย่างจนเลยนะครับ และในคลิปนี้ครับ ทั้ง สิบแปด โค้ดที่ว่านะครับ มันจะมีเพชรทั้งหมดใช่ไหม แล้วผมก็ไปรวมมานะครับ ว่ามีเพชรเท่าไหร่นะครับ นี่ผมรวมมาแล้วนะครับ เราจะได้เพชรมาทั้งหมดถึง หกพัน เพชรเลยครับทุกคน เอ้ย โอ้โห โหดจัด โหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ แล้วก็เอาไปเปิดเนาะ ไป summon กันมันเลยนะครับ ผู้เล่นใหม่นี่บอกเลยว่าเราอาจจะได้ตัว rare หรือว่า epic มาเลยก็ได้นะครับไอ้ unit พวกนี้นะครับ นี่ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเปิดโค้ดกันนะครับ ว่าเราจะได้เพชรมาจริงอัพเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาเล่นเกมนี้ครับ บอกหน่อยแล้วกันนะครับ มิ้นบอกใต้คลิปนะครับว่าทุกคนเล่นไปถึงเลเวลไหนกันแล้วนะครับ นี่ผมเพิ่งเลเวลแปดเองนะ เล่นได้สองวันเองนะครับ นี่เลย แล้วก็ไปหาโค้ดมานะครับ นี่ ถ้าใครเพิ่งเล่นนะครับ ใช้โค้ดนี้ไป น่าจะโหดขึ้นไวขึ้นเนาะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะ แต่ก่อนจะเปิดโค้ดนะครับ มันมีเงื่อนไขด้วยนะครับ เงื่อนไขง่ายๆเลยก็คือเราต้องเล่นไปถึงเลเวลแปดก่อนนะครับ ทุกคนนะ เราถึงจะเปิดโค้ดพวกนี้ได้นะครับ ก็คือเขาแจกให้เฉพาะผู้เล่นที่เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็คือแนะนำให้เล่นไปถึงเลเวลแปดก่อนเนาะ และวิธีเล่นไปถึงเลเวลแปดนะครับ ก็คือเราจะต้องมาเล่นให้ถึงด่านที่สองนะครับ นี่เลย ด่านแรกนะครับ มันก็จะเป็นกังหันลมใช่ไหม ให้เราเล่นจนหมดเลยนะครับ และพอเราเล่นหมดแล้วนะครับ มันก็จะปลดล็อกด่าน Mob City มานะครับ ถ้าเราปลดล็อก map ที่สองแล้วนะครับ แสดงว่าน่าจะเล่นมาได้ประมาณสักอ่าถึงเลเวลแปดแล้วนะครับ เนี่ยผมก็เหมือนกันเนาะ นี่เลย เพิ่งเล่นแค่ด่านแรกเท่านั้นนะครับ ใน Mob City เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาแจกกันเลยละกันนะครับ วิธีใช้โค้ดง่ายจัดเลยนะครับ กดไปที่ไข่ปลาตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็เลือกไปที่โค้ด อ่ะ เลือกไปที่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาโค้ดตัวนี้มาใส่นะครับ โค้ดพวกนี้จะเขียนใส่หน้าจอตัวเบิ่มๆมาให้เลยนะครับ นี่ อ่ะ โค้ดแรกครับก็คืออัปเดตสองนะครับ กดตรงนี้เลย ฟึบ นี่ครับทุกคน ได้มาแล้ว เฮ้ย หกร้อยว่ะ เฮ้ย ได้หกร้อยว่ะทุกคนลองนับให้ผมหน่อยแล้วกันนะ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมนับตัวเอง นับให้ตัวเองก่อนดีกว่านะ <laughs> จะได้บวกถูก อ่ะ เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขก่อน อ่ะ หกร้อยนะครับทุกคนนะ ต่อไปครับ โค้ดต่อไป โค้ดต่อไปใส่เป็นรัวๆ โค้ดต่อไปก็คือ ไอ ดี เค ตรงนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรเขาว่างั้นกดเลย เฮ้ย นี่ไงได้จริงด้วยว่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรครับทุกคน อ่ะ บวกไปหน่อยแล้วกัน อ่าบวกไปหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วนะ บวกกับผมยี่สิบห้านะครับป่ะ ไปโค้ดต่อไปครับทุกคน โค้ดต่อไปนี่ก็คือ thank you สำหรับผู้เล่นถึงแสนห้าแสนคนนะครับ ออนไลน์พร้อมกันนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะได้เพชรมาถึง ห้าร้อย เพชร หรือว่า ห้าร้อย เจมเลยนะครับ กดตรงนี้เลย เอาไม่ได้เหรอ ไปกันต่อครับทุกคน อันไหนใช้ได้จะขึ้นมาในหน้าจอนะ อันไหนไม่ได้ก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ไง ตัวนี้ได้มาห้าร้อยนะครับ นี่ ได้จริงด้วยนะบวกกันหน่อยแล้วกัน ได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> ได้มาพันแปดห้าสิบแล้วนะครับ ตอนนี้นะ อืม ได้มาขนาดนี้ก็เปิดได้หลายรอบแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ sorry for delay เฮ้ย ได้มาห้าร้อยว่ะ อันนี้ก็คือขอโทษที่ตัวเกมมันหน่วงอะไรอย่างงี้นะ หรือว่าเซิร์ฟมันล่มอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ ตอนนี้เราได้มาสองร้อย ให้สองพันกว่า สองพันกว่า gem แล้วนะครับ อืม แล้วก็โค้ดต่อไปครับ thank you สี่แสน เพราะว่าน่าจะไม่ได้มั้งเนี่ย ขนาดห้าแสนยังไม่ได้ เฮ้ย ได้วะนี่ไงห้าร้อย <laughs> โค้ดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ อ่า ถ้าโค้ดไหนใช้ได้ผมจะขึ้นหน้าจอให้นะ โค้ดไหนไม่ได้จะไม่ขึ้นหน้าจอให้นะครับ กันคนสับสนเนาะ ไปโค้ดต่อไปครับ อะไรไม่รู้ตรงนี้นะ อืม เขาบอกว่าแจกห้าร้อย gem ได้มาจริงด้วยนี่ไง ห้าร้อย gem มาบวกหน่อย เดี๋ยวจะได้บวกตอนท้ายคลิปให้ดูนะว่าเราได้มาจริงนะครับ แล้วก็ได้มากี่เพชรกันแน่นะครับ นี่เลย ผมบอกว่า หกพัน ใช่ไหม ตอนนี้ สามพัน นะ เพิ่งเปิดมาไม่กี่เพชร เอ๊ะ เพิ่งเปิดมานิดเดียวเองนะ ต่อไปครับได้มาอีก ห้าร้อย ครับทุกคน โอ้โห เปิดกันแบบมันๆ นี่เลย อันนี้ก็คือแจกฟรีเลยนะครับ น่าจะใช้ได้ทุกคนเนาะ แต่ถ้าใครเคยใช้ไปแล้วมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนนะก็ตามนั้นนะ <laughs> เอ้า โค้ดตัวนี้ใช้ไม่ได้บอกเขาบอกว่าแจกตั้งพันเจมเลยนะครับเนี่ยโธ่ <laughs> อะไรที่แพงๆนี่เหมือนจะไม่ได้นะครับเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อครับ อันต่อไปเขาบอกว่าแจกสองร้อยห้าสิบ เฮ้ยนี่ไง สองร้อยห้าสิบจริงด้วย อ่ะ สองห้าศูนย์ บวกเข้าไป ตอนนี้เราได้มาถึง สี่พันหนึ่งร้อย เพชรแล้วนะครับ นี่ โหดจัด อ่ะ ไปกันต่อครับ โค้ดต่อไป โอ้ย ห้าสิบก็ได้ <laughs> ห้าสิบก็เอาวะทุกคน เปิดทีนึง อืม ยังไม่หมดนะ เหลืออีกประมาณสักหกโค้ดนะครับ อ่ะ อันต่อไปเหมือนจะเป็นโค้ดเล็กๆว่ะ โอ้ย นี่ไง แต่ก็ได้จริงนะครับ ห้าพัน อ่ะ ห้าพัน เฮ้ย ห้าร้อย ถูก ห้าพัน ที่ไหนเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อครับทุกคน จะช้านิดนึงนะ ผมก๊อปปี้มาด้วย อันนี้ก็ห้าสิบว่ะ แรกๆนี่มีแต่โค้ด เอ่อ ธรรมดานะครับเนี่ย แต่มันน่าจะช่วยได้สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ไอ้พวกห้าสิบเนี่ย เพราะว่าห้าสิบเนี่ยก็เปิดได้ทีละครั้งนะว่าไหม อ่ะ โอเค อยากได้เยอะๆหน่อยไม่ได้เหรอ หมดแล้วเหรอ อันต่อไปน่าจะเป็นห้าสิบ นี่ไงจริงด้วย แต่ก็ใช้ได้จริงเนาะ นี่ครับทุกคน นี่ ปกติเพชรก็หาได้จากการทำ quest นั่นแหละนะ อืม แต่ว่าอันนี้ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับคลิปนี้ อ่ะเหลือโค้ดสุดท้ายทุกคน โค้ดสุดท้ายเขาบอกว่าห้าสิบอ่านี่ไงก็ได้จริงด้วยนะครับนี่เลยตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนะครับ แล้วก็ ถ้า เรา อ่ารวมจริงๆนะครับ เราจะมีเพชรอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย เพชรนะครับ ที่เราได้มาจากการแจกโค้ด สิบแปด โค้ดนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าหายไป สองพัน นะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เดี๋ยวเรา ลองไปเปิดดูดีกว่านะครับ นี่ได้เพชรมาก็ต้องไปใช้นะครับ กด summon เลยเว้ย standard เหรอ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ผมขอกด standard ก่อนนะ แป๊บเดียว อ่ากด standard นี้ก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะ อันเดียวกันนะครับทุกคนนะ กดมาตรงไหนก็เข้ามาหาหน้าเดียวกัน ไอ้ตัวนี้นะ อ่าอยากจะได้ไอ้ตัวที่มัน epic epic หน่อยนะ แต่มันโชคร้ายตลอดเลยผมเนี่ย อ่ะกดตรงนี้ กับกดตรงนี้มันก็อันเดียวกันนะนี่ไง กดตรงนี้กับตรงนี้ <laughs> เอาไอ้ตัวนั้นมันหายไปไหนวะ ตัวนี้มาใหม่เหรอ ผมไม่เห็นว่ะ โอ้โห โอกาส มานี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหรอ อ่ะมาเปิดเลยละกัน เปิดมาทีละห้าร้อยเลยนะครับจังหวะเฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้ยก็นึกว่าได้ตัวดีได้ตัวแรมาก็จริงนะครับ แต่ก็ได้ ตัวธรรมดาว่ะ ดูดิ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง epic มาว่ะ เฮ้ย โอ้โหดูในที่สุดผมก็ได้ตัวนี้มาว่ะ เอสเปอร์เหรอ นี่ไง โอ้ damage แปดสิบเอ็ดว่ะ โอ้โห ได้ตัว top สุดมาแล้วนี่ไง เฮ้ย แต่ก็ไม่ได้ตัวนี้ว่ะ ตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไรนะ หาไม่เจอเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูหน่อยดิ เอ่อกระเป๋าเต็มหรือเปล่าวะ เฮ้ย กระเป๋าเต็มมาบอก โอ้ย กระเป๋าไม่เต็มมาทุกคน <laughs> อ่ะ เรามา เอ่อ อันเขียบก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาตัวที่ดีที่สุด นี่ โอ้โห ได้ตัวนี้มาว่ะ พันแปดเลยทุกคน โอ้โห โหดจัด โหดจัด ถือว่าได้อยู่นะครับ นี่ผมเป็นผู้เล่นใหม่นะ อืม เดี๋ยวผมขายก่อน ไอ้ตัวไม่ใช้นี่ขายเลยนะครับ นี่ ลูกก็ให้ ขายไปก่อน เอาแต่ตัวเด็ดๆไว้ข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย อ่ะ เรามาเปิดอีกสักครั้ง สักครั้ง เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองเข้าไปเล่นอีก เข้าไปเล่นสักครั้งหนึ่งเนาะ ไอ้ในนี้น่ะ ต้องก็ต้องตัวนี้เนาะ โหดสุดนะ ผมมีตัวนี้แล้วนะครับ กับตัวนี้ ไหนตัวนี้เหรอ โอกาสยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เมื่อกี้เราได้ไงวะ โอกาสไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> จะบ้าตาย นี่อะไรวะนั่น อะไรวะนี่ อะไรวะนั่น โอ้โห ได้ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวพี่เอาตัวใหม่ให้ผมหน่อย อ้าว นี่ผมได้ เฮ้ย ได้ตัว epic มาว่ะ นี่นี่ตัวนี้ epic นะครับ ผมตอนแรกผมมีตัวนี้อยู่แต่มันไม่ epic นะ เดี๋ยวดูหน่อย นี่ไงตัวนี้มัน เอา epic นี่หว่าโธ่อะไรวะ มันก็ตัวเดียวกันเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ขอเปิดอีกรอบนึงแล้วกัน เปิดให้หมดเลยไหมคลิปนี้ ไปครับจนกว่าจะได้ตัว rare เฮ้ยยังไงสีทอง อ่ะ แต่มันก็ได้ไอ้ตัว rare มาก็จริงนะแต่มันก็ตัวธรรมดาโถอะไรวะ แต่ละตัวไม่เท่ากันนะดูสังเกตดูนี่ไงตัวนี้ก็ได้มาแล้วเฮ้ยนี่ไงโอ้โห legendary ทุกคน <laughs> เฮ้ยทำไมมันออกง่ายจังเลยวะนี่ไง legendary มาแล้วว่ะ โอ้เออได้ตัวนี้ว่ะเฮ้ยแต่อยากได้ตัวนี้ว่ะอือหือดูดิคนเรานี่ เออได้ตัวดีมาแล้วก็ยังอยากได้ตัวดีกว่านั้นนะครับ <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะไปดูหน่อยซิกระเป๋าเต็มหรือเปล่า กระเป๋าไม่น่าเต็มนะเพราะว่าซื้อกระเป๋ามานะครับนี่เดี๋ยวผมซื้อตรงนี้นะ นี่นี่เก้าสิบเก้าก็คือเราน่าจะต้องเอ่อเปิดมี unit ได้ถึงหนึ่งร้อยตัวเนาะอืม อ่าเดี๋ยวขอ unclaim แล้วก็กดใช้ใหม่ตัว best ที่สุดอ๋อคือตัวนี้เลยนะ เฮ้ยได้อยู่นะครับเนี่ยดูดิไอ้เขียวๆนี่อะไรของมันวะเนี่ยมาเยอะจริง ผมขอขายก่อนไอ้ตัวเขียวเนี่ย <laughs> โอเคมีมันอยู่ไม่ได้นะครับเยอะเกิน อ่ะ เปิดอีกเปิดอีกขอเปิดอีกมันดี <laughs> เปิดทีละห้าร้อยไปเลยครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเราซื้อไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโอกาส good luck นะครับผมว่าไอ้คนที่เปิดได้ตัว Legendary หรือว่าตัวที่โหดที่สุดเนี่ยอืม เขาน่าจะต้องเติมตัวนั้นเนาะแต่ผมไม่มีตังค์ครับทุกคนนะ <laughs> เรามันคนสายฟรีโอ้โหเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาอีกมาอีกโอ้โหไม่ได้เอาอีกเว้ย เอาไปรัวๆ <laughs> เปิดไม่หมดเลยไหมเนี่ยไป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  ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็พักก่อนนะผมว่าเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่านี่ไงว่าแล้วเชียว โอ้ยขออีกรอบนึงอ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายก่อนจะไปเล่น <laughs> พึ่งก็ให้ โอ้อะไรวะนั่นโอ้ได้แต่ตัวนี้ว่ะตัวเขียวมาทำไมเนี่ย โอ้กูจะบ้าตาย เฮ้ยแต่เมื่อเช้านี่มันมีไอ้ตัวนั้นอยู่นะ เมื่อเช้านี่มีตัวไอ้แมลงสีดำๆนะไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะครับโถ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ใส่ unit ที่ best ที่สุดใช่ไหมเอาออกก่อนใส่ไหม อ๋อไอ้พวกนี้โหดสุดเหรอ นี่ไงผมก็ไม่มีอะไรในตัวทุกคนมีแค่นี้เลยอ่ะเดี๋ยวโอเค ไอ้โค้ดนะอยู่ต้นคลิปนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็จะเล่นแบบฟรีสไตล์นะครับเดี๋ยวผมจะขอเล่นอีกสักผมขอเล่นสักแมตช์แมตช์หนึ่งแล้วกันนะ นี่ขอเล่นสักด่านหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อให้คลิปมันยาวนิดนึงเนาะ <laughs> อ่ะเล่นตาเดียวก็พอทุกคนป่าลุยกันเลย Anime Defenders ครับสำหรับคนที่ใช้โค้ดเริ่มต้นนี่ผมบอกเลยว่าคุณจะเล่นเล็กเออเล่นเกมแรกๆนี่ง่ายมากๆเลยแหละนะครับนี่เลย มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนั้นเลยเหรอ ทำไมไม่ให้กูเกิดไกลเลยวะ เร็วเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะ วางตัวโหดเลยได้ไหมเนี่ยโอ้พันแปดเลยเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโดยวางตัวนี้ว่ะก็โชคดีว่ามีตัวนี้อยู่หนึ่งตัวว่ะนี่ไง ประเด็นก็คือเราต้องระวังด้วยนะครับทุกคนถ้ามันแพงเกินไปนี่กว่าเราจะเอามันออกมาได้นะนานเหมือนกันเนาะอืม นี่ skip ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหแสดงว่าแรกๆเราก็อาจจะต้องฟาร์มไอ้พวกนี้ก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยวางตัวนี้ดีกว่านะตัวเป็นพันเนี่ย เอาตัวเป็นพันเลย เกมเล่นให้สนุกนะครับทุกคนอย่าไปซีเรียสนะ <laughs> ถ้าเล่นแบบโหดๆเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่าไม่ได้หลับไม่นอนนะบอกเลย เอาตัวนี้ทำไมวางไม่ได้วะเดี๋ยวนะ ไอ้ตัวนี้ทำไมวางไม่ได้ล่ะท่านเดี๋ยว ตังค์เราไม่พออ่ะนี่ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนผมก็เพิ่งเล่นนี่แหละไอ้ตัวนี้ดันวางได้อะวางไปก่อนแล้วกันผมไม่รู้ โอ้ยตัวนี้โหดว่ะ damage โอ้นี่ไงเรากดทีเดียว damage ร้อยหกสิบสองร้อยนะครับผมเพิ่งมีตัวโหดๆครั้งแรกนะครับเนี่ยโอ้ยของจริงว่ะ ก็คือเราเล่นครั้งแรกนะตัวละครของเรามันจะกากๆหน่อยนะต่อพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะนี่ไงเราก็ได้ตัวโหดมานะมันก็สนุกดีเนาะว่าไหมอืม แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมวางไอ้ตัวนี้ไม่ได้วะงงว่ะ แคนไพยูนิตเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อเหรอหรือว่าหมื่นหนึ่งไว้ตัวนี้น่ะ จริงเหรอ มันขึ้นมาพันเดียวเองนะทำไมวางไม่ได้วะ แคนไพยูนิตเหรอ แล้วแปลว่าอะไรวะทุกคนลองเม้นบอกผมหน่อยแล้วกันนะตัวนี้วางไม่ได้วะจ้าไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย ให้พี่เดินสะดวกเถิด นี่วางตัวนี้ละกันตัวนี้มันโหดอ่ะหันหน้าเข้าหากันเลย นี่โอ้โหนี่ก็คือเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับเนี่ย โอ้เลเวล เลเวลสามอัปเกรดสามนี่สองสามร้อยนะครับเนี่ยโหดจัด อัพหน่อยแล้วกันนี่ไง ผมว่าเอาอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหดูดิอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โคตรโชคดีว่ะเปิดได้แต่ตัวเด็ดๆนี่ โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ แต่ไอ้ตัวนี้เปิดมันลงไม่ได้วะคืออะไรวะ มันหมายความว่าไงนี่ทุกคน ทำไมกูวางตัวไอ้ทองนี้ไม่ได้วะ <laughs> เม้นบอกหน่อยนะ สองพันหนึ่งพัน อัปเกรดเจ๊คนนี้ละกันนี่ไง โอ้โหยังไม่ได้เกิดเลยนะครับเนี่ยตายหมดนะเนี่ยไอ้พวกนี้ กดสคริปต์เลยมันจะได้ผ่านด่านเร็วๆโอ้ เอาว่ะเอาว่ะ หรือหมื่นหนึ่งวะเป็นไปได้ ก็ไม่น่าใช่เนาะนี่ไงไอ้เครื่องหมายคอมมามันอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> ทำไมมันวางไม่ได้หรืออาจเป็นไปได้ว่า ตัวละครของเรามันเวลไม่ถึงวะ cannot place unit here cannot place คุณไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้เหรอ ทำไมใช้ไม่ได้วะ <laughs> เยอะ เหม็นบอกผมหน่อยแล้วกันนะถ้าใครดูอยู่นะทำไมมันวางไม่ได้วะ ผมนี่งงเลยทีเดียวเชียวโธ่อะไรวะ นี่ต้องเอาตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้ นี่ เอาวางได้แค่สี่เหรอ อ๋อวางแค่ได้แค่สี่ตัวนะครับ แล้วเราก็วางตัวนี้ก็ไม่ได้โถอะไรวะ <laughs> อ่ะวางตัวนี้แล้วกัน หันหน้าไปช่วยๆกันครับ ทุกคน ช่วยๆกันนี่วางไว้แถวๆนี้เผื่อมันอาจจะ หลงมานะว่าไหม อัปเกรดแล้วก็กันนะครับ นี่ โอ้โห สี่ร้อยกว่า น่าจะมี skill ใหม่แล้วตอนนี้ โอ้โห ทีเดียวจอดว่ะ ชอบว่ะ <laughs> ก็คือผมเล่นครั้งแรกนะ โอ้โห บอกเลยว่ากว่ามันจะตายนะครับเนี่ย <laughs> นี่เหมือนโกงนะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ มัน damage ตั้งสี่ห้าร้อยแล้วตอนนี้ โอ้โห มันโชคดีจังเลยวะเนี่ย แต่มันก็ตั้งหกพันเพชรเนาะ มันจะเปิดไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะว่าไหม <laughs> โอ้โห แต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้คืออะไรวะ <laughs> ไอ้บ้านี่มันใช้ไม่ได้เนี่ยอะไรวะเนี่ยของมันวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรพวกนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะ โอ้โห โคตรเด็ดว่ะ เด็ดจัด สี่พัน โอ้ยังไม่ max อีกนะเนี่ย โอ้ ถ้า max สุดน่าจะหกร้อยสามสิบแปดนะครับเนี่ย อันนี้เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรด เอ่อ เลเวลตัวละครของพวกมันเลยนะครับ เนี่ย ถ้าอัป เกรดเข้าไปนี่จะโหดขนาดไหนเนี่ย โอ้ เจ๋งว่ะ ได้อยู่นะ โอ้โห <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เนี่ย ยืน ขาแข็งอยู่นะครับ เนี่ย <laughs> อะไรแข็งไม่รู้ว่าไปนู่น <laughs> ไปครับ โอ้ย เอาหัวโขกเลยพี่เมื่อกี้ <laughs> ดูไม่ทัน เอาหัวโขกแล้วตายเลยครับเนี่ย มาครับ โอ้โห เอาดีนี่บอสมา บอสมากด skip เลย นี่บอสพันกว่านะครับ แป๊บเดียวน่าจะมาถึงประมาณแถวๆนี้ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ ดูดิตายแล้ว <laughs> ห้าพันหกเดี๋ยวผมขออัปเกรดมันสุดดิ มันจะเป็นยังไง เอาก็ให้ เฮ้ย แต่มันก็ wave สิบสี่แล้วนะครับเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เฉิดฉายเลยนะครับเนี่ย เอาโอเคมาเวลสุดท้าย นี่ เอายังไม่ max อีกเหรอ โอ้โห มึงโหดจริงยังไม่ max อีกนะเนี่ย นะครับเนี่ย สีทองแล้ว โอ้อะไรวะน่ะ <laughs> โหดจัด เอาดิ โอ้โห โหดจัด โหด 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 <laughs> นี่ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จังหวะนี้ <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่าเล่นแป๊บเดียวนะ นี่ไง เวเอ่อ มาถึง wave สิบสี่แล้วนะครับ หมด wave นี้ก็ wave สุดท้ายแล้วดูดิ เอาดีมา โอ้โห อะไรวะน่ะ บอสเหรอ แกเป็นบอสของ map นี้งั้นเหรอ โอ้ย เรียบร้อย อ่ะ โอเค wave สุดท้ายแล้วทุกคน wave สิบห้าแล้ว อ่ะ อัปเกรดตัวนี้มันโหดสุดไหม หกพันสองอ่ะ อ๋อแต่มันหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมหมดเร็วไวจังวะ อ้าว เอาดิเหลืออีกนิดเดียว ไม่น่าจะผ่านไปได้นะอุ้ยตัวนี้มันวาร์ปได้ว่ะ เอานี่ไงแต่ไม่รอดสายตายตัวนี้ว่ะอุ้ย โอ้มันโหดมากเลยว่ะมันไกลมากเลยนะเนี่ย โอ้เด็ดมากเลยครับทุกคนตัวนี้นะ ชอบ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 ดูดิอัปเกรดได้ถึงเลเวลเจ็ดสิบเลยนะครับตอนนี้นะ เอาโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้า อ่าเดี๋ยวผมไปหาคำตอบก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม <laughs> ทำไมผมจะให้ตัวทองตัวนี้ไม่ได้มันคืออะไรวะอืม โอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะอ่าโอเคฝากกดไลค์กันด้วยครับถ้าคลิปหน้ามีอะไรอีกเดี๋ยวเอามาแนะนำกันอีกนะครับนี่ไงโอ้โหเข้าไปเล่นทีเดียวได้เวลเก้าเลยว่ะอืม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม